อ๋อสวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการวนรอบนะครับ อันนี้ผมใช้สไลด์ของสัปดาห์ที่แล้วนะครับมาพากซ้ำอีกที เพราะว่าเราติดปัญหาเรื่องของ อินเทอร์เน็ตมีปัญหานะครับ มันจะล่มเป็นระยะระยะทำให้ผมไม่สามารถบันทึก ไอตัวแนวการสอนของผมได้ดังนั้นผมย้ายมาใช้วิธีคือบันทึกคลิปกับเครื่องแล้วค่อยอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีก็ว่าปัจจุบันเราจะย้ายแนวทางของการเรียนนะครับ โดยเป็นการสอนระบบทางไกลออนไลน์แทนนะครับงั้นตอนนี้นะครับเราก็ใช้เป็นระบบ e-learning หรือเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับ ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ สำหรับแต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้วิธีก็คือเราเรียนในชั้นเรียนกันนะครับ แต่ตอนนี้คิดว่าเราต้องใช้วิธีคือสอนบรรยายจากที่บ้าน แล้วผมก็จะใช้วิธีคืออัดเป็นคลิปวิดีโอสั้น โดยเราจะมาพบปะกันที่ Microsoft Teams แล้วก็ข้อมูลของเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะสื่อสารไว้ที่ Google Classroom เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมเขียนไว้ว่าเก็บสำรองไว้ก่อน แต่ตอนนี้คงไม่ใช่สำรองแล้วครับ การส่งงานของเรานะครับ ตรงนี้ก็ยังจะต้องใช้ส่งงานด้วย ดังนั้นตรงนี้นะครับ ส่งงานส่งแลบที่เดิมครับ ส่งงานส่งแลบนะครับ เอาละครับ ซึ่งเดี๋ยวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็คือจะเรียนจากที่บ้านครับ ต่อมาเรามาดูคำสั่งควบคุมนะครับคำสั่งควบคุมนี้เราทำมาเพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ยเกิดมีความฉลาดมากขึ้นนะครับ ดังนั้นไอตัวคำสั่งควบคุมตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มก็คือกลุ่มทางเลือก ไอ้กลุ่มทางเลือกตัวนี้นะครับ ผมได้อธิบายไปในสัปดาห์ที่แล้ว แต่ตอนนี้ผมก็มีไอเดียว่าเดี๋ยวผมจะเอามาทำการก็คือ ผมจะสรุปใส่ในเว็บไซต์นะครับ สรุปใส่ใน Google Site แล้วก็อาจจะไม่ได้ทำเอง เพราะว่าตอนนี้ผมสอนอยู่หลายวิชา ผมก็ต้องอัดคลิปอยู่หลายตัว ทีนี้ผมก็ใช้วิธีคือจะมีคลิปของที่มหาลัยอื่นๆนะครับ คราวนี้เดี๋ยวคลิปของมหาลัยอื่นๆเนี่ยมันก็จะ สามารถเอามาดูได้ครับ มีคลิปที่ YouTube นะครับ ผมจะรวบรวมเป็นประเด็นประเด็นไว้ ต่อมานะครับ วันนี้ที่เราจะเรียนก็คือจะเป็นเรื่องของไอ้ตัวการวนลูปนะครับ การวนลูปก็คือทำซ้ำนะครับ การทำซ้ำจะเหมาะที่เราจะไปใช้ในการตัดเกรดอะไรพวกนี้ครับ เราก็ตัดเกรดนักศึกษาวนรอบซ้ำๆนักศึกษาเยอะๆ แล้วต่อไปอนาคตเราจะเก็บข้อมูลไว้ในรูป array งั้น array ตัวนี้ผมก็จะพูดในเรื่องต่อไปทีนึงนะครับ อย่างไรก็ตามก็คือมันมีคลิปดูมาก แต่ผมก็จะพยายามพากคลิปของผมเองแทรกเข้าไปด้วยนะ เอาละคราวนี้ต่อมานะครับไอตัว switch case ออกผมลืมลบสไลด์ตัวนี้ออกเดี๋ยวมาว่ากันอีกที แต่อันนี้ก็เป็นลักษณะของไอตัว if นะครับอันนี้จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นพวก if แล้วก็ else if เป็นเมนูของการเลือกครับ อันนี้เป็นโปรแกรมเมนูของการเลือกเมนู ต่อมานะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น switch case ก็จะเห็นว่าทำเป็นการอ่าน scan f แต่ว่าไอตัว choice ตัวนี้นะครับ มันจะต้องใช้เป็นพวก integer หรือ character เท่านั้นนะครับ ในการใช้ switch case มันจะมีปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ในกรณีของการที่เราใช้ switch ของภาษา C นะครับ ภาษา C นี่ถ้าเราใช้ switch นะครับ มันได้เฉพาะเป็นจำนวนเต็มครับ พวกไอตัวใช้ เลือกตัวแปร แต่ว่าตัวแปรที่จับใช้ต้องเป็น integer หรือไม่ก็เป็น character ซึ่ง character จริงๆ แล้วก็คือ integer อย่างหนึ่งครับ แต่ถ้าเป็นภาษาขั้นสูงอื่น เช่น Visual Basic นะครับ มันจะใช้กับตัวอื่นได้ด้วยครับ อันนี้เป็นของ C ใช้ได้แค่นี้ครับ ทีนี้เคสนะครับก็ต้องระวังนิดนึงก็คือมันจะมีเบรกด้วย เบรก ถ้าไม่เบรกนี่ก็จะ run ต่อเลยครับงั้นบางคนก็จะออกแบบโปรแกรมโดยไม่ติดเบรก มันก็จะเข้าเคส 2 ต่อด้วยแบบนี้เป็นต้นนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นของการใช้สวิตช์ เอาละครับ วันนี้เราจะขอพูดถึงเรื่องคำสั่งของการวนรอบหรือคำสั่งของการทำซ้ำนะครับคำสั่งการวนรอบหรือคำสั่งทำซ้ำก็จะมีพวก for นะครับ1แล้วก็จะมีพวก while 2 เสร็จแล้วก็จะมี do while 3 นะครับ ภาษา C จะมีอยู่ 3 state ตัวนี้นะครับสำหรับการใช้ for ก็คือจะเป็นการวนรอบ แบบนับ นะครับ มันจะมีตัวแปรไว้นับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นการวนรอบตามเงื่อนไขกำหนด ซึ่งเงื่อนไขอาจจะไม่แน่นอน หรือเราจะเอาไปดัดแปลงใช้แทน for ก็ได้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ do while do while นี้จะคล้ายๆกับ while แต่ต่างกันตรงที่ว่า while ไอ้นี่คือตรวจก่อน ตรวจเงื่อนไขก่อน ถ้ามันไม่จริงตั้งแต่แรกอาจจะไม่ทำเลยฮะ แต่ถ้าเป็น do while นะครับ ก็คือจะทำก่อนสักครั้งหนึ่งฮะ ก็คือในกรณีที่เป็น do while จะทำก่อน แล้วค่อยตรวจครับ แล้วค่อยตรวจ งั้นบางกรณีก็จะใช้เป็น do while แบบนี้เป็นต้น ขึ้นอยู่กับการออกแบบตัวโปรแกรมนะครับ ครับสำหรับไอตัวการเขียนโปรแกรมเราก็มาดูกันต่อว่าทำไมมันจะต้องมีการวนรอบนะครับ งานที่จะใช้ในการวนรอบก็คืองานที่ต้องการทำซ้ำๆ เช่นตัดเกรดเป็นต้นนะครับ นักเรียนในห้องมีประมาณ 40 คน หรือเป็นร้อยเป็นพันกันแล้วแต่เราจะเป็นงานซ้ำๆ ต้องคำนวณเกรดทีละคนทีละคนแบบนี้เป็นต้น งานที่มีลักษณะเป็นตารางหรือมีการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ หรือคำนวณที่เป็นแถวๆ เช่นสูตรคูณหรือตารางตรีโกณมิติเป็นต้นนะครับ ซึ่งตารางตัวนี้ต่อไปในอนาคตมันจะเป็นรูปของ table นะครับ แล้วเราก็จะเอา table ตัวนี้นะครับ เอาไป ออกแบบเป็นลักษณะของ array อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะเรียนในบทหน้าครับ บทหน้าจะมีเรื่อง array ซึ่ง เราก็จะต้องใช้ไอตัววนรอบตัวนี้เข้ามาควบคุมฮะ หลักๆอีกอันหนึ่งก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของข้อสอบครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องสอบเรื่องการวนรอบแน่ๆนะครับ ข้อหนึ่งเดี๋ยวต้องเรียนครับ ถัดไปนะครับ เรามาดูรูปแบบของคำสั่ง for คำสั่ง for จะมีรูปแบบคือให้นักศึกษาพิมพ์คำว่า for for แล้วตามด้วยวงเล็บครับ ก็คือเงื่อนไขการวนรอบเจ้าตัววงเล็บตัวนี้นะครับ เป็นวงเล็บโค้งใส่เอาไปก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวปีกา ปีกาจะเป็นชุดคำสั่งที่ทำซ้ำนะครับ ใส่มากกว่า1คำสั่งได้ ทีนี้ในตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นเงื่อนไขกั้นด้วยตัว semicolon นะครับนักศึกษาอย่าลืมพิมพ์ตัว semicolon ลงไปนะครับ โดยหน้าตัวแรกจะเป็นส่วนเรียกว่าส่วน 1 ส่วนตรงกลางเรียกว่าส่วน 2 และส่วนสุดท้ายเรียกว่าส่วนที่ 3 นะครับ โดยส่วนแรกเรียกว่าส่วนเริ่มเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้น ส่วนที่ 2 เป็นส่วนที่ทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ผมก็จะมา ไล่ให้นักศึกษาดูนะครับว่าในกรณีที่ เขียนนะครับ ผมเขียนโค้ดตัวอย่างให้ดูครับ เช่น for วงเล็บ i เริ่มที่ 0 i ตราบใดที่น้อยกว่าเท่ากับ 5 ก็ยังทำซ้ำ i แต่ละครั้งเปลี่ยนแปลงเป็น i บวกบวกใส่คำสั่ง แล้วก็ทำการ printf หลังจากนั้นก็ส่งค่า i เท่ากับ %d อันนี้เดี๋ยวผมจะจอ integer นะครับ slash n แล้วก็ปิดด้วยค่า i ครับ ติดด้วย semicolon ปิดด้วยปีกาเนี่ยครับ เดี๋ยวเวลาเราไปรันโปรแกรมนะครับ โปรแกรมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆครับ i เท่ากับ 1 แล้วก็ตรวจสอบครับ i น้อยกว่า 5 ยังจริงอยู่ เพราะฉะนั้นก็เพิ่มเป็น2เอ้ยเพิ่มเป็น 0 เป็น 1 1 ก็วนก็ปริ้นอีกฮะ i เท่ากับ 1 ก็ตรวจสอบยังวนได้ไหมยังวนได้ก็ไปต่อฮะ 2 เท่ากับ 3 i เท่ากับ 4 i เท่ากับ 5 พอถึงตรงนี้นะครับ i มันจะถูกเปลี่ยนเป็น 6 แต่ว่ามันตรวจสอบแล้วมันไม่จริงมันหลุดฮะ งั้นค่าสุดท้ายของค่า i จะเป็น 6 แต่ไม่ปริ้นนะครับ แต่ไม่ printf แล้วเพราะว่าเท็จแล้วนะครับแหมไม่ printf อันนี้ต้องไปดูรูปแบบคำสั่งของเจ้าตัว for ครับ ต่อไปนะครับเราก็มาดูรูปแบบของในตัวโปรแกรมนะครับ ตอนนี้ถ้าทดสอบพิมพ์โปรแกรมก็จะเห็นว่ามันจะไล่ดังแสดงนะครับ นี่ก็เป็น source code ที่ผมยกเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วผมก็อธิบายไว้แล้วว่ามันจะเริ่มที่ 1 แล้วก็ไม่เกิน 5 i บวกบวกขอโทษทีเมื่อกี้ผมเริ่มที่ 0 ตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็นเริ่มที่ 1 ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการกลับไปจัดการ พิมพ์เป็นตัวอย่าง source code ให้ดูนะครับ เอาละเรามาเริ่มลองกันนะครับ ก็คือเริ่มพิมพ์คำว่า for i เท่ากับ 0 แล้วก็ i เท่ากับ 0 i น้อยกว่าเท่ากับ 5 ปิดด้วย semicolon แต่ละรอบเปลี่ยน i บวกบวก หลังจากนั้นนะครับใส่ตัวปีกกาแล้วก็ทำการ printf แล้วก็ใส่เข้าไป i เท่ากับ %d slash n แล้วก็ส่ง i เข้าไปจบด้วย semicolon ทีนี้ผมยังไม่เคยจองตัวแปร i จอง i ไว้ก่อน compile เช็คก่อนนะครับ ผ่านไหม ปึ๊ดเรียบร้อยผ่านครับ run ครับจะขึ้นผลการรันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง Code Blocks จะคิดนานหน่อย Code Blocks นี้คำนวณนานกว่าของไอตัว Dev C เอ๊ะทำไมวนเนี่ย มาแล้วครับใช้เวลาคำนวณนิดนึงครับ เห็นไหมครับ ผลลัพธ์ก็ตรงตามที่เราคำนวณนะครับ อันนี้โอเคเอาใหม่ ผมขอเปลี่ยนเป็นเริ่มเป็น 1 นะครับ แล้ว compile and run ใหม่นะครับ ตอนนี้ผม compile and run เช็คอีกทีนึง อันนี้ปรากฏว่ามันจะเริ่มต้นที่ 1 นะครับ เรา start ตรงไหนมันเริ่มตรงนั้น ทีนี้ถ้าผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือผมเปลี่ยนเป็นจบที่ 10 นะครับ i น้อยกว่าเท่ากับ 10 compile and run มันก็จะแสดงผลออกมาคือจบที่ 10 ครับ ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่ามันจะเริ่มจาก 1 ก่อน เริ่มจาก 1 ก่อนแล้วก็รันที่ 10 เอาละเดี๋ยวรันอีกทีนึง โทษที ผมจะให้คุณดูเปรียบเทียบกับไอตัวคำสั่งครับ เริ่มที่ 1 นะครับ อันนี้จะเริ่มที่ 1 แล้วก็ 2 3 4 เพิ่มทีละ 1 ไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเราปรับตัวแปรตัวนี้ใหม่นะครับ ก็คือเราเพิ่มทีละ 2 i บวกเท่ากับ 2 แต่ละรอบ พอ compile and run ก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มที่ 1 แล้วกระโดดเป็นเลขคี่มาเรื่อยๆฮะ เพิ่ม 1 2 ก็เป็น 1 เป็น 3 เพิ่มทีละ 2 ไปเรื่อยๆ เพิ่มทีละ 2 ไปเรื่อยๆครับ แบบนี้เป็นต้นครับ นี่คือรูปแบบคำสั่งของการรันเจ้าตัว for นะครับ ให้นักศึกษาไปทดลองรันดูครับ เอาละครับ คราวนี้เราก็มาดูเคสถัดไปนะครับ ถ้าเกิดผมตั้งคำถามไว้ว่า ถ้าผมให้นักศึกษานะครับ เริ่ม start ที่ 1 แล้วก็จบที่ 6 เนี่ย คุณจะต้องไปเซตเงื่อนไขตัวนี้อย่างไร เริ่มที่เท่าไหร่ดี แล้วก็จบที่เท่าไหร่ดีครับ แล้วก็เปลี่ยนทีละเท่าไหร่ครับ เราก็ต้องดู step นะครับว่ามันเปลี่ยนทีละไหร่นี่2ก็คือเปลี่ยนทีละบวก1 step ก็คือเปลี่ยนทีละบวก1บวก1เป็นต้นฮะ ก็คือเราก็มาดูว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ ส่วนอันนี้เราก็ดูว่าเริ่มเท่าไหร่จบเท่าไหร่ อันนี้ของเดิมฮะคำสั่งที่ทำนี้ใน memory ของตัวแปร ถัดไปนะครับ เราก็ลองดูต่อมา ถ้าเจอเคสนี้นะครับ ผมจะให้เริ่มที่ 2 นะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบไม่เกิน 10 แล้วก็ให้เพิ่มทีละ 2 i เท่ากับ i บวก2เมื่อกี้รันให้ดูเป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรัน loop แบบลดลงนะครับ รัน loop แบบลดลงนี่จะสตาร์ทที่ 10 นะครับ แล้วก็มากกว่าเท่ากับ 0 แล้วก็ i ลบๆนะครับ เอาละไปลองรันตัวอย่างกับ Code Block กันดีกว่านะครับ ทีนี้ผมเตรียมตัวอย่างไว้แล้วนะครับ รันกับ Code Block compile สักหนึ่งทีฟึบแล้วก็รันนะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อเราไปพิมพ์ตัวอย่างลงใน Code Block แล้วจะเห็นได้ว่า เดี๋ยวมันก็จะทำการ compile ออกมานะครับ ไล่นะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ไล่ย้อนหลังไปนะครับ อันนี้นักศึกษาก็ไปลองทดลองรันดูนะครับเขาเรียกว่า loop ย้อนหลังเป็นต้นครับ เอาละครับคราวนี้ก็กลับมาดูที่สไลด์กันต่อนะครับ ในสไลด์ตัวนี้นะครับเราก็จะดูใหม่ อันนี้ก็จะเริ่มที่0นะครับ แต่ว่าให้เพิ่มทีละ100แต่ว่าจบที่1,000เกิดอะไรขึ้น ไหนลองไปรันดู Code Block ซิแล้วก็ให้เริ่มที่0นะครับ แต่ว่าเราไล่ไปก็คือไม่เกิน 10,000 เอา 1,000 แล้วก่อนแล้วกัน i ตัวนี้นะครับก็คือบวกเท่ากับ100เพิ่มทีละ100 compile and run สิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือมันจะขึ้นทีละ100ฮะ0 100 200 300 ไปทั้งถึงพันพอพันเมื่อไหร่เงื่อนไขที่เราตรวจสอบไว้ก็คือน้อยกว่าเท่ากับพันพอรอบต่อไปเป็น1,001นะครับเป็นเท็จก็หลุดดังนั้นรอบนี้ก็จะวนจนกระทั่งถึงพันนะครับแบบนี้เป็นต้นเอาละครับกลับไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่รันทีนี้ถ้าเกิดเราตั้งตัวแปรแบบแปลกๆ เช่น เริ่มที่0ตราบใดที่เป็นมากกว่าเท่ากับ0เพิ่มทีละ100อันนี้เกิดอะไรขึ้น ผมก็จะมาแก้ครับ เริ่มที่0ตราบใดที่เป็นมากกว่าเท่ากับ0 มากกว่าเท่ากับ0ก็คือมากกว่า0 0แล้วก็บวกทีละร้อยไปเรื่อยๆ มันก็จะเกิดอาการนี้ขึ้นครับ compile and run นะครับ run ไปเรื่อยๆครับ ลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นการวนรอบไม่รู้จบครับ ถ้าเราปล่อยโปรแกรม run ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะไปชนที่ความจุของ memory แล้วโปรแกรมก็ crash ไปเองครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็จะทำให้โปรแกรมเกิดการวนรอบไม่รู้จบและเสียเวลาเป็นอย่างยิ่งนะครับ แบบนี้เราจะเรียกว่าการวนรอบไม่รู้จบ วิธีปิดก็คือปิดไปเลยครับ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับงั้นแบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าแบบนี้เป็นแบบที่ไม่ดีนะครับ จะเกิดการเรียกว่าวนรอบไม่รู้จบครับ ต้องระวังครับงั้นต้องตั้งเงื่อนไขให้ดีนะครับ ไม่งั้นเราก็จะเกิดสภาพแบบนี้ขึ้นก็คือสภาพการวนรอบไม่รู้จบครับ ถัดไปนะครับเราจะมาลองทดสอบทำไอตัวสูตรคูณแม่ 2 ดูกันนะครับ เราทดลองทำสูตรคูณแม่ 2 แล้วก็กลับมาที่ตัว code block กันนะครับ เราก็เริ่มไอตัว i เริ่มตั้งแต่ 2 แต่มากกว่า 12 i ตัวนี้ขอเปลี่ยนเป็น i บวกบวกนะครับ ทีนี้ไอตัวสูตรคูณเราก็ต้องออกแบบตัวนี้ให้ดีว่ามันเป็นอะไรบ้าง %d x %d เท่ากับคำตอบ %d แล้วก็ตัวนี้ตัวแรกนะครับ ส่งอะไรเข้าไปก็คือแม่ 2 ต้องใส่ 2 เข้าไปฮะ 2 1 2 2 2 4 อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ใส่ i เข้าไปแล้วคอมมา2คูณ i ครับ พอใส่แบบนี้เข้าไปนะครับทำการ compile and run ก็จะเห็นได้ว่า อ้าวขอโทษทีจบ process ตั้งเงื่อนไขผิด เงื่อนไขตัวนี้ต้องมีค่าน้อยกว่าเท่ากับ 12 รันใหม่ เอาละครับ ได้มาแล้วครับ สูตรคูณแม่ 12 ของเราครับเห็นจะว่าถ้าเราตั้งเป็นเงื่อนไขก็คือให้การวนรอบ มันก็จะทำการคำนวณเป็นสูตรคูณให้เรานะครับ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 แบบนี้เป็นต้นครับ คราวนี้ในโจทย์เนี่ยก็จะมีอยู่ว่า เอ๊ะถ้าเกิดผมต้องการเปลี่ยนสูตรคูณเป็นแม่ 3ทำไงครับ ถ้าผมอยากเปลี่ยนสูตรคูณเป็นแม่ 3 ผมก็ต้องแก้ตรงนี้ให้เป็น 3 กับ 3 2 ที่ฮะ ผมก็จะเริ่ม run แล้วก็ compile run ก็เห็นว่าเปลี่ยนเป็นสูตรคูณแม่ 3 แต่มันไม่ค่อยสะดวกฮะ ดังนั้นผมจะประกาศตัวแปรเพิ่มก็คือ integer num เท่ากับ 3 แล้วหลังจากนั้นผมก็จะประกาศตัวแปรตรงนี้นะครับ ก็คือให้เอา 3 มาแสดง 3 มาแสดง compile and run ก็จะเห็นได้ว่าสูตรคูณก็จะเปลี่ยนไป คราวนี้ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นแม่ 4 ผมแก้แค่ตรงนี้ตรงเดียวฮะ num เท่ากับ 4 แล้วก็ compile and run ก็จะเห็นว่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นสูตรคูณแม่ 4 แบบนี้เป็นต้น ทีนี้ถ้าเราอยากให้ตัวนี้มันมีความซับซ้อนมากขึ้นก็คือเราประกาศเป็นตัวแปร num แต่คราวนี้ผมก็ printf แล้วก็ใส่ให้ป้อนในสูตรแม่ ผมก็ป้อนว่า num เท่ากับ แล้วก็รอป้อนนะครับ ใส่ semicolon scanf อันนี้ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ d ใส่ ampersand s num ampersand s num ติดด้วย semicolon นะครับ compile จุผ่าน run จ้า รอถามฮะแม่2 run แม่2ให้เรา run ใหม่ปุ๊บ run แม่8นี่ run แม่8ให้เราฮะเห็นว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าเราออกแบบให้มันมีความฉลาด มันก็จะสามารถควบคุมให้เราได้ครับ แต่คราวนี้ผมเริ่มอยากทำแบบใหม่อีกแล้ว ก็คือผมอยากให้มัน run รวดเดียว 12 แม่เลย ผมก็เอาตัวแปรเนี่ย num แต่ว่า ไม่ป้อนละ เราใช้ integer num เริ่มตั้งแต่แม่ 2 แล้วก็ตราบใดที่สูตรคูณของเราไม่เกินแม่ 12 น้อยกว่าเท่ากับ 12 ติด semicolon num บวกบวก แล้วก็ทำการใส่วงเล็บเปิดตรงนี้ปุ๊บวงเล็บปิดลบทิ้งมาปิดตรงนี้แทน ปิดวงเล็บตอนนี้เราทำเป็น nest loop ก็คือเป็น loop 2 loop ควบนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดเราปริ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่ไม่แยกกันผมต้องใส่ขีดเส้นใต้นิดนึงเพื่อให้เห็นว่าสูตรคูณเราแยกแม่แล้ว พอจบไอตัววนรอบสักรอบนึงเราก็แยกแม่ติด slash n นิดนึง compile and run check ถ้าโปรแกรมเป็นไปตามที่เราต้องการก็โอเค แล้วถ้าโปรแกรมไม่เป็นไปตามที่เราต้องการก็ต้องทำใหม่โอเคพอได้ ได้ฮะ แยกแม่เรียบร้อยเนี่ยแม่ 2 ไล่มาถ้าใครไล่มาเดี๋ยวครับค่อยๆไล่มาแม่ 3แม่ 4 อย่างนี้เป็นต้นฮะ อันนี้ก็คือให้มันทำให้เจนได้ครับว่าประโยชน์ของการใน run ตัว for เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถคำนวณอะไรที่มันมีความซ้ำๆซ้อนๆได้นะครับงั้นนี้นักศึกษาก็ไปลองทำตัวสูตรคูณดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่สูตรคูณแบบครบนะครับ อันนี้เราก็เอาสูตรตัวนี้ไปลอง run ดูนะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำเมนูนะครับ ถ้าเกิดเราบังคับเมนูเราก็ทำการบังคับใส่เข้าไป แล้วก็ติดการวนรอบเข้าไปด้วยคำสั่ง while ฮะคำสั่ง while จะเป็นคำสั่งการตรวจสอบเงื่อนไข ก็คือวนรอบเหมือนกัน แต่ต้องกำหนดเริ่มต้นไว้ก่อน แล้วก็ while แล้วก็มีเงื่อนไขตรวจสอบ แล้วคำสั่งก็คือทำเมื่อจริง แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ข้างใน ต้องทำประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมประกาศ integer i ไว้ก่อนแล้วเริ่มต้น i เท่ากับ 1 แล้วก็ while i น้อยกว่าเท่ากับ 5 print f ไปแล้วก็วนจะเห็นว่ามันมีคำสั่งตัวนี้เหมือน for เลยฮะ เพียงแต่ว่าใช้เป็น while แทน แล้วก็รูปแบบของการเริ่มต้นตรวจสอบแล้วเปลี่ยนแปลงจะอยู่ภายใน loop แทนนะครับ จะไม่กระจาย เอาละครับ แล้วก็มาทดลองดูครับว่าถ้าผมจะเปลี่ยนแปลงตัวนี้ใหม่นะครับ ก็คือ integer i i เท่ากับเริ่มที่ 1 นะครับ แล้วผมก็จะขอเปลี่ยนเป็นคำสั่ง while แล้วตรวจสอบครับตราบใดที่ตัวนี้น้อยกว่าเท่ากับ 5 ใส่วงเล็บเปิดปิดแล้วทีนี้ก็ print f คำสั่งที่ต้องกระทำซ้ำ i เท่ากับ %d/n แล้วก็ปิดด้วย semicolon เอาละครับทำการลืมสั่งตัวแปรนี้เข้าไป ส่งตัวแปร i แต่ i ตัวนี้ต้องเพิ่มฮะบวกบวก จริงๆแล้วถ้าเราไม่บวกบวกตรงนี้ก็บวกตรงต่อตุ๊ดนี่ก็ได้ฮะต่อท้าย จะบอกว่าเวลาเราเขียนภาษา C เดี๋ยวผม compile ตัวนี้ให้ดูก่อนนะฮะ คนเขียนภาษา C จะชอบเขียนย่อฮะอย่างเงี้ย i แล้วก็ 1 2 3 4 5 แต่คราวนี้ถ้าเขียนนี้มัน2บรรทัดมันเสียเวลาคนเขียนภาษา C ชอบใส่ตรงนี้ไปเลยครับ i บวกบวกครับ คืออยู่ข้างหน้าบวกก่อน อยู่ข้างหลังบวกทีหลังนะครับเรียกว่า i บวกบวกเป็นการรูปย่อของภาษา C ทำงานเหมือนกันฮะ ออกมาได้ 1 2 3 4 5 เหมือนกันฮะ อันนี้ก็คือเป็นคำสั่ง while หรือวนรอบด้วยคำสั่ง while ถัดไปนะครับ อันนี้สุดก็คือเป็น do while do while นะครับ จะทำก่อนแล้วค่อยวนซ้ำ ดังนั้นตัวนี้มันก็จะมีลักษณะก็คือเขาก็จะย้ายไอ้ตัว while ตัวนี้ไปต่อตรงท้ายครับ แต่ว่าเวลามี while ตัวนี้ต้องติดด้วย semicolon แล้วก็มีคำว่า do นำหน้าครับ do ให้ทำแบบนี้ก่อน print i แล้วก็พอจบ loop ก็ i บวกบวก แล้วก็ตราบใดที่ i น้อยกว่าเท่ากับ 5 ก็วนไปครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น do while แล้วก็ทำการ compile and run ก็วนตั้งแต่ 1 2 3 4 5 แบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการวนรอบคำสั่ง do while นะครับ อันนี้บางครั้งเขาก็อาจใช้กดปุ่มก็ได้นะครับ อันนี้นักศึกษาก็ไปลองรันดูนะครับ มันจะเป็นในตัวเป็น character แล้วก็ get ch ก็คือ print f place number แล้วก็ get char แล้วกันก็วนว่าถ้ามันไม่ใช่ตัวเลขก็ทำการอะไรฮะ ถ้า is digit แต่ถ้าไม่ใช่ตัวเลขตราบใดที่ไม่ตัวเลขวน อย่างนี้ก็วนไปฮะ แต่เป็นเลขเมื่อไหร่ปุ๊บจบโปรแกรมครับ เห็นว่าผมพิมพ์ k y อะไร o แบบนี้เป็นต้นครับ ไปทดลองดูครับ ถัดมานะครับ เราอาจจะไปเอาไปสร้างเป็นตารางของ sin cos tan ก็ได้ครับ อันนี้คุณลองพิมพ์ตามดูมันจะคำนวณดูนะครับ ผมออกแบบโปรแกรมไว้แล้ว ทีนี้ออกแบบโปรแกรมเสร็จที่เหลือฝากนักศึกษาไปลองพิมพ์ตามดูนะครับ ส่วนไอตัวอีกอันหนึ่งก็เป็นตารางคำนวณค่าของ fx fy ที่มีมุมตั้งแต่ 0 ถึง 90 องศานะครับ ผมจะลองแปลงดูว่าถ้าผมมี force นะครับเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมขอเขียนนิดนึงก็คือ Ctrl P เขียนเนี่ยถ้าผมมี force ฮะ เช่นถ้ามี force นะครับเท่ากับ 100 ผมก็อยากจะรู้ว่าถ้าผมเขียนโปรแกรมเปลี่ยนเซตาตัวเนี้ยไปเรื่อยๆฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเซตาตรงนี้ตั้งแต่ 0 ถึง 90 ฮะดังนั้นเดี๋ยวมันจะทำการแตกแรงแล้วคำนวณเป็น fx fy ให้เรา ซึ่งตัวนี้ก็จะเหมือนวิชากลศาสตร์ แต่ว่าเราดัดแปลงมาครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็เรียนวิชากลศาสตร์มาแล้ว เรามาลองดัดแปลงใช้ แต่keyword สำคัญของมันก็คือเจ้าตัวนี้ครับ มันจะมีไอตัว mpy นะฮะ ต้อง include ด้วย math.h ถึงจะมีนะครับ แต่ปัญหาอยู่มีอยู่นิดนึงก็คือผมใช้ Code Block มันไม่มี math.h ตัวนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าใครใช้ dev c++ จะมีตัว math.h แล้วก็มีตัว m_pi ส่วน Code Block นี่ผมต้องประกาศใหม่ อันนี้ต้องขอเช็คดูอีกทีครับ ไม่แน่ใจ แต่เราประกาศเองได้ฮะ define pi ได้ อันนี้ถ้าเราไม่มีเราก็ใช้วิธีก็คืออาจจะ define เว้นวรรคนิดนึงแล้วก็บอกว่า pi pi แล้วก็ไปกดเครื่องคิดเลขว่าเป็น 3.14 อะไรมาใส่มาสัก 6 ตำแหน่งนะครับเป็นต้นครับ โอเคครับ อันนี้เราก็ขอจบเสร็จสิ้นภาษา C สำหรับไอตัววันนี้นะครับ การวนรอบที่เหลือก็ให้นักศึกษานะครับ เตรียมไปฝึกทำตัวชั่วโมงปฏิบัติได้เลยนะครับ